ไงพ่อใหญ่ถามทางเนี่ยเอ้า
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมาหอตอนใดวะ
โอ้ย มาหอดว่างหันนี่ล่ะ มื้อนี้เด้อครับเฮามาอยู่ไอ้ บ้านหมอเด้อครับ เขาจังหวัดมหาสารคามครับคือบ้านหมอเด้อครับมี ไอ้ผลิตภัณฑ์คือหม้อดินเผาครับ ซึ่ง เพิ่นเฮ็ดกันมาสืบทอดกันมาประมาณสองร้อยปีครับ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเฮาก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องปั้นดินเผาของเฮานะคะก็คือคุณพ่อสาครค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อสาคร แล้วคุณพ่อสาครก็สิพาเฮาไปเฮ็ดในขั้นตอนต่างๆของการเครื่องปั้นดินเผานะคะว่าเฮาจะเฮ็ดขั้นตอนใดบ้างเฮ็ดอีหยังแน่คุณพ่อสาครก็จะเป็นคนพาเฮาไปเฮ็ดในขั้นตอนต่างๆเด้อค่ะ ค่ะหมองนี้ก็จะเป็นหมองที่เพิ่นขุดดินขึ้นมาแล้วก็มาผสมเป็นดินหัวเชื้อแล้วก็เอามาเผาเด้อค่ะเพิ่นก็จะเพิ่นก็จะเฮ็ดอยู่หม่องนี้นะคะอยู่หม่องข้างหนองริมหนองค่ะ เพราะว่าจะเอาดินขึ้นมาแล้วแล้วก็จะมาผสมกันค่ะ
ครับอ่าอันนี้คือเป็นการผสมดินเชื่อ ซึ่งอ่า ผสมดินเชื่อที่เอาขี้โคลนมาผสมกับแกลบ
ขี้โคลนนี่พ่อเอามาแต่ไสนี่จ้า
เอาขี้โคลนนี่ลงไปตักอยู่ในหนองซึ่งเป็นนาดินเป็นด้านนาของมันคือเป็นขี้โคลนเล่นๆ
อ๋อพ่อลงไปเอาจากหนองแม่นบ่จ้า
จ้าคือคือเอาขี้โคลนเล่นๆขึ้นมา
แล้วเอามาผสมกันก็แกบเป็นแบบนี้แม่นบ่จ้า
การมาผสมให้เข้ากันนี่อัตราส่วนของมันก็สองต่อหนึ่ง
อันสองนี่
สองนี่คือดิน
ดินสอง
เนี่ยแกบหนึ่งค่ะมาผสมให้เข้ากัน
แกบหนึ่งเหรอจ้าอ๋อ จ้า
พอผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือไปปั้นเป็นก้อน
อ๋อค่ะ
สำหรับดินเหนียวนี่เขาต้องขึ้นเรือไปขุดเอาโน่นแถวแถวชายป่ามันจะเป็นแหล่งดินของมัน คือดินนี่ดินเหนียวนี่ที่เอาไว้ได้ทั่วไป
อ๋อ
มันจะเป็นแหล่งของมันอยู่คือเขาใส่อ่าความสามารถความเคยชินของเขาลงไปมันจะรู้จุด
อ๋อเพิ่นจะรู้เองแม่นบ่จ้าว่ามันอยู่จุดใดจุดใดเราบ่สามารถที่จะเอาดินหม้องใดก็ได้มาปั้น
แม่
แม่นบ่จ้า
แม่แม่
แล้วจากหม้องเมื่อกี้ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วยายเพิ่นก็จะปั้นแล้วแล้วก็จะเอามาตากแดดไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปเผาแม่นบ่บัดนี้จ้า
ค่ะต้องต้องตากให้แห้งแบบนี้ อันนี้รอเผา
อ๋อ
ครับหลังจากที่ปั้นเสร็จตากแห้งเรียบร้อยแล้วนี่คือพร้อมที่จะเผาครับ
เผานี่เฮาฮู้ได้จั่งใดพ่อว่าอั่นว่ามันสุกแล้วหรือว่ามันบ่ทันได้สุกแหมจ้ะ
สุกออกมามันจะเป็นสีส้ม เขาสิมึงสังเกตสีของมัน หลังจากที่เขาเผาสุกเรียบร้อยแล้ว ใช้ระยะเวลาเผานี่อยู่ประมาณสามวัน ถึงจะเอาออกได้ เพราะว่ามันมันร้อนแน่ หลังจากที่เขาออกแล้วเขาค่อยไป ตำไปร่อน
ค่ะพ่ออันนี้คืออันที่เข้าไปเบิ่งมาเมื่อกี้นะคะที่ที่เผามาแล้วจ้ะ
ครับ ครับคือดินเจือหลังจากที่เขาเผา สุกเรียบร้อยแล้วเขาก็นำขึ้นมาเพื่อตำ
ค่ะแล้วเราต้องตำให้มันละเอียด
ตำเพราะว่ามันแตกออกเขาก็มา ที่มีตะแกรงร่อนอยู่ที่นี่
แล้วเราก็ ร่อนนะมัน
ครับ
ร่อนจะหนีได้ไหม
ครับ หลังจากที่เราร่อนไปแล้วอันไหนที่มันยังไม่ทันละเอียดเราก็เอาใส่กบตำใหม่ตำซ้ำตำอีก
ค่ะพ่อพ่อร่อนเราเราก็ต้องเอามาผสมกับอันนี้บ่จ๊ะ
ก็คือตอนเฮาหลังหลังจากที่เฮาร่อนร่อนได้ที่แล้วเฮาก็เอานำมาผสมกับดินเหนียว อีกที่หนึ่ง
แล้วเราก็ต้อง
ครับ อัตราส่วนการผสมของดินเหนียวกับสองต่อหนึ่งคือกันดินเหนียวสอง
อ๋ออันนี้
ดินดินเชื่อร่อนแล้วนี่หนึ่งเอามา อันนี้คือการผสมแบบโบราณคือใส่พ่นเหยียบ ไปในตัวน้ำ
เขาจะ ค่ะ
หลังจากที่ผสมดินเหนียวกับอัน ดินเชื้อแล้วค่ะก็สิมาแปรรูปเป็นรูปก็คือรูปเป็นแบบนี้นะคะสิมีอุปกรณ์ใช้ในเป็นวิธีการโบราณนะคะเดี๋ยวเบิ่งบอกอุปกรณ์ในการเฮ็ดค่ะ
นี่ใบสวี อ่าอันนี้หินดุ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกหินดุสำหรับ อ่าดุไว้ด้านใน ถ้าเขาตีด้านนอกไม่ไล่ตีด้านนอกมันก็ติ มันก็จะยุบเข้าไปเขาต้องใช้หินดุขยายออกดันไว้ด้านใน มันก็จะดันดันดันดุออกดันออก ในความกว้างตามที่เราต้องการ อันต่อไปก็คือไม้ตะข้อ ตัวนี้ที่เป็นไล่ ไล่เขาเขียนไว้ใส่ไว้กับไม้ สำหรับ
ไฮไลท์หมอ
ใส่ใส่ใส่ข้อหมอตัวนี้เขาจะตีใส่ข้อหมอตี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 ใส่เลย ไม้สักทอง ที่มีหลายลาย ลายหลักๆของ เอกลักษณ์ของบ้านหมอก็คือมันจะมีลายลายเลื่อยตัวนี้ เรียกว่าลายเลื่อย แค่ลงมาก็จะเป็นลายดอกพิกุล ลายดอกพิกุล อ่าแล้วก็จะมีลายข้าวหลามตัด เออลายขนุน อันนี้คือวิธีการขึ้นรูปแบบแบบโบราณ อันนี้ก็อุปกรณ์
จ้ะหลังจากที่แม่ขึ้นรูปแล้วนะจ๊ะแล้วอันเฮาก็สิเอามาตากแดดแล้วก็เอามาเผาอยู่หม้องนี้นะจ๊ะ
แม่นเขาเผานี่แหละนี่คือลานเผาหม้อ อ่าหลังจากที่เผาเสร็จแล้วเขาก็ต้องเอามาวางเรียงไว้เอ่อรอออเดอร์มารับมาวางเรียงไว้ตรงนี้
ค่ะ หลังจากที่เฮาขึ้นแบบแล้วนะคะ มันก็จะสามารถขึ้นแบบได้หลายรูปแบบแล้วค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังคะพ่อ
นี่เป็นแจกันธูป กันต้นไม้เงินต้นไม้ทอง
อันนี้คือเฮาเผาแล้วเฮามาทาสีแม่นบ่ค่ะ
แม่นเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะมาลง
ค่ะ เครื่องปั้นดินเผาบ้านหม้อ สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้แล้วเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสาครนะคะ ที่มาให้ความรู้พวกเฮาคณะบัญชีการจัดการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
빛을 쏟는 sky 그 아래선 I, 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 꿈꾸듯이 fly I, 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 My life is so beautiful.
Yeah. 어디서 많이 들어본 이야기. 미운 오리와 백조.